บ่ายวันหนึ่งที่สำนักงานใหญ่บริษัทไทยกลาสมอเตอร์พาร์ทแสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านกระจกบานใหญ่ของห้องประชุม รายงานกองโตกับแฟ้มเอกสารหลายชุดถูกวางตรงหน้าของผู้บริหารและทีมงาน ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตาเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมใหญ่ครั้งนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดขึงขังจริงจัง เพราะนี่คือวันนำเสนอต้นแบบโครงการใหญ่ที่ทุกคนในบริษัทตั้งตารอคอยการนำเสนอในวันนี้ พิมพ์ดาวนั่งอยู่ทางฝั่งขวามือของโต๊ะ ใบหน้าสงบนิ่ง แต่ก็อดที่จะรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าไม่ได้ เธอสวมชุดสูทกระโปรงสีกรมท่าเข้ารูป เส้นผมถูกรวบเรียบตึง เผยให้เห็นคอระหง และดวงหน้าที่เปล่งประกายความมั่นใจเล็กๆ มือเรียวกุมปากกาหมุนไปมาเพื่อคลายความตึงเครียด ฝั่งตรงข้ามคือคุณคิมหันในชุดสูทสีดำเข้ม สายตาคมกริบจับจ้องรายละเอียดของสไลด์ที่ฉายบนจอ ชายหนุ่มแอบชำเลืองมองพิมพ์ดาวเป็นระยะ และพยายามซ่อนความรู้สึกเอาไว้ในใจ เขารู้ว่าการนำเสนอครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งว่าพิมพ์ดาวมีคุณค่ามากเพียงใดกับเขาและทีมงานทุกคน คุณคิมหันเปิดประชุมด้วยน้ำเสียงจริงจัง โครงการครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำโฆษณา แต่เป็นภาพลักษณ์ของบริษัททั้งหมด ถ้าพลาดไปเราจะเสียหายทั้งชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของลูกค้า ทุกคนเงียบกริบตั้งใจฟัง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่พิมพ์ดาว เมื่อเธอลุกขึ้นถือแท็บเล็ตในมือ แล้วก้าวไปยืนหน้าจอโปรเจคเตอร์ ดิฉันขออนุญาตอธิบายแนวคิดและทิศทางค่ะ เสียงของพิมพ์ดาวชัดถ้อยชัดคำกระฉับกระเฉงมั่นใจ เธอเริ่มเปิดสไลด์อธิบายแผนงาน ตั้งแต่การวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค การเลือกใช้สื่อที่เหมาะสม ไปจนถึงกลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ ทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยเหตุผลที่ชัดเจน และข้อมูลที่ผ่านการค้นคว้าอย่างละเอียดรอบคอบ ครบทุกด้าน ครอบคลุมทุกมิติ คิมหันเผลอยิ้มออกมา เขามองเห็นประกายความตั้งใจของพิมพ์ดาวใส่ลงไปในงานชิ้นนี้ หลังจากการนำเสนอจบลง เสียงปรบมือดังกึกก้องจากทีมงานหลายคน ผู้บริหารคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามีมาตรฐานเข้มงวดที่สุดในบริษัทก็เอ่ยขึ้นว่า ผมเห็นความตั้งใจ ความโปร่งใสและความชัดเจน ในสิ่งที่คุณพิมพ์ดาวนำเสนอ ต้องยอมรับว่าเป็นแผนที่ดี และเหนือความคาดหมายจริงๆครับ ใบหน้าของพิมพ์ดาวผ่อนคลายลงทันที เธอยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันดีใจที่ทุกคนยอมรับแนวคิดนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นกับแผนนี้นะคะ มัทุรสเพื่อนร่วมทีมที่เคยแข่งกับเธอขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ เพราะดูแล้วแผนนี้ใช้ต้นทุนสูงอยู่นะคะ แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะ ใครจะรับผิดชอบ มัทุรสทักท้วง ทุกคนเงียบกริบ และทุกสายตาหันไปจับจ้องที่พิมพ์ดาว และลุ้นว่าเธอจะมีคำอธิบายว่าอย่างไร เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า โครงการนี้ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เพราะที่ดิฉันนำเสนอทั้งหมดไม่ได้มาจากความคิดลอยๆ มันเกิดจากข้อมูลที่ดิฉันและทีมงาน ร่วมกันเก็บมาคิด วิเคราะห์ และก็แยกแยะกลั่นกรองและรวบรวม ดิฉันเชื่อมั่นว่าการทุ่มเทครั้งนี้จะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ คำพูดตรงไปตรงมานั้นทำให้มัทุรสชะงัก สีหน้าที่แข็งกร้าวอ่อนลงทันที และหมดข้อโต้แย้ง คิมหันรีบเสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ในฐานะผู้จัดการโครงการ ผมขอยืนยันอีกเสียงว่า ผมเห็นด้วยกับคอนเซปต์ที่คุณพิมพ์ดาวนำเสนอ และจะเร่งดำเนินการตามแผนนี้ทันที และผมก็พร้อมจะรับผิดชอบโครงการนี้ร่วมกัน เพราะนี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณพิมพ์ดาวคนเดียว แต่เป็นของทั้งทีมที่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน หลังจากที่คุณคิมหันกล่าวจบ พนักงานหลายคนพยักหน้าเห็นด้วย และพร้อมสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ ในที่สุดคุณคิมหันในฐานะผู้บริหารสูงสุดก็สรุปปิดท้ายการประชุมอีกครั้งว่า งั้นผมขออนุมัติแผนนี้ และเดินหน้าเต็มที่ตามที่คุณพิมพ์ดาวเสนอโดยเร็วที่สุด ทันทีที่คำอนุมัติหลุดออกจากปากของคุณคิมหัน รอยยิ้มกว้างก็เติมแต้มบนใบหน้าของทีมงานหลายคน บรรยากาศที่ตึงเครียดแปรเปลี่ยนเป็นความโล่งอกและสุขใจ หลังจากเลิกประชุม พิมพ์ดาวเก็บเอกสารด้วยความรู้สึกเบาสบาย คิมหันเดินเข้ามาหา ยกแก้วกาแฟเย็นส่งให้เธอ เก่งมากเลยครับ ผมภูมิใจในตัวคุณจริงๆ พิมพ์ดาวหัวเราะเบาๆ แก้มแดงระเรื่อ อย่ามาชมให้เคลิ้มสิคะ ฉันแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง คิมหันมองเธอนิ่งๆ ก่อนเอ่ยอย่างนุ่มนวลว่า เพราะคุณทำงานด้วยหัวใจ ความจริงใจมาเลยชนะทุกอย่าง แววตาของทั้งสองสบกันนิ่งอยู่อย่างนั้น เสมือนบอกความรู้สึกที่ไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำใดๆ